เอาจริงๆช่วงวัยนี้เรามักจะไม่ค่อยลืมหูลืมตา เวลารู้สึกดีกับใครสักคน แต่พอได้เรียนรู้ไปสักพักผ่านตัวละครที่เปลี่ยนไป พออายุสัก20ปลายๆเราก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า ที่เคยต้องการ ที่เคยงอแง ที่เคยเรียกว่าเรื่องจริงจังในวันนั้น มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่น่าไปเสียเวลาด้วยเลย แต่ไม่ใช่ว่าตอนนั้นมันไม่ดี การได้พบ ได้เจอกับตัว ได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง มันทำให้เราจดจำในสิ่งต่างๆ ได้แม่นกว่าฟังเรื่องของคนอื่นอีกนะ สุดท้ายแล้วก็พบว่าการพยายามเพื่อให้ได้รับการยอมรับในวันนั้น มันไม่ได้คงอยู่กับเราตลอดไป เพราะวันหนึ่ง ไม่ว่าใครก็มีโอกาสหายไปจากโลกแห่งความจริง รวมถึงโลกโซเชียลของเราด้วยเช่นกัน